เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช จังหวัดราชบุรี ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี กฐินบำรุงวัดในสถานการณ์โควิด โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ได้อัญเชิญด้วยความสงบเสงี่ยม สง่างาม เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่ผ่องใส ปลาบปลื้มปิติในบุญ ซึ่งทุกท่านในวันนี้ก็คือผู้ที่ได้ทำบุญสวนกระแสค่ะ คือการนำทรัพย์ที่หามาได้อย่างยากยิ่ง นำมาถวายไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อบุญนี้จะได้ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ โดยท่านประธานกฐินในปีนี้นะคะ คือ กัลยาณมิตรมนู กัลยาณมิตรวรรณพร กัลยาณมิตรวรรณรี กัลยาณมิตรพิมพวรรณไตรเนตร และได้รับความเมตตาจากพระครูพระครูปลัดทวี พรหมเทโว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำกัลยาณมิตรผู้มีบุญปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีค่ะ จากนั้นกัลยาณมิตรพิมพวรรณไตรเนตร ได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนกัลยาณมิตรวรรณพรไตรเนตร ท่านประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ ทั้งนี้คณะเจ้าภาพยังได้กล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐิน กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กล่าวคำถวายคิลานเภสัช และกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ตามลำดับเสร็จแล้วนะคะ กัลยาณมิตรผู้มีบุญก็ได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์ค่ะ ซึ่งทุกๆท่านนะคะ ก็น้อมนำผ้าไตรกฐินค่ะ ถวายด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญใหญ่ครั้งนี้ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ บุญ News ค่ะ เรามีบทสัมภาษณ์ของกัลยาณมิตรวรรณพรไตรเนตร และกัลยาณมิตรพิมพวรรณไตรเนตร ท่านประธานกฐินนะคะ ที่ท่านจะได้มากล่าวถึงความประทับใจและความปลื้มปิติที่ได้มาเป็นประธานกฐินในปีนี้ค่ะ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงพี่ทวีนะคะซึ่งเป็นประธานสงฆ์ที่นี่เป็นอย่างมากที่เมตตาให้บุญเป็นประธานกฐินให้กับคุณมนูไตรเนตร เนื่องจากว่าคุณมนูเนี่ยไม่สบายนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพที่นี่เป็นประจำ วันนี้ก็เลยมีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีมากที่เป็นตัวแทนคุณมนูไตรเนตร พร้อมลูกพิมพวรรณไตรเนตรนะคะมาเป็นประธานร่วม ให้กับทางศูนย์ ผาสุขวนิชนะคะ งานในครั้งนี้ก็จัดได้สวยงามค่ะ แล้วก็ ดีมากนะคะในช่วงโควิดอย่างนี้ค่ะจัดได้ดีมากๆทำให้รู้สึกปลื้มปิติยินดีในผลบุญ ปกติแล้วจะปลื้มทุกครั้งแหละค่ะที่ได้มาณที่นี่ เพราะว่ารู้คุณค่าของบุญดีว่า บุญคือผู้อยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทั้งมวล ก็เอาบุญมาฝากพี่น้องนักสร้างบารมีทั่วโลกนะคะ
ก็ขอเอาบุญกฐินนะคะของศูนย์ผาสุขวนิชมาฝากทุกท่านนะคะ แล้วก็อยากจะชักชวนให้กับทุกๆท่านผู้มีบุญทุกคนนะคะ ได้ร่วมบุญกฐินนะคะ ที่จะสามารถทำได้ภายในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ บุญนี้เป็นบุญใหญ่มากๆ อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็บุญกฐินนะคะ คือลมหายใจของทุกๆคนนะคะ อยากให้ทุกๆคนช่วยกันสืบสานพระพุทธศาสนาของเรานะคะ ด้วยการร่วมมหากาลทานครั้งนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอาบุญกลับไปฝากทุกคนที่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ